สวัสดีครับ วันนี้ เป็นการไลฟ์สดนะครับ มาแก้ไอ้น้ำที่มันรั่วจากปั๊มน้ำเนี่ยครับ ขั้นแรกครับถอดน็อตก่อนนะครับ อย่าลืมตัดไฟก่อนนะครับ ไม่ไหวครับรั่วหมดนะครับ เดี๋ยวน้ำจะพุ่งเลยนะครับ นั่นมาแล้ว อย่าลืมเอานี้ปิดไปไว้ เอาละครับน้ำเริ่มพุ่งแล้วครับ แรงดันน้ำประมาณสัก10 ปอนด์นะครับ รอให้น้ำมันหมดนะครับ เพราะว่าใช้น้ำเยอะ สังเกตนะครับน้ำได้แรงมากเลยนะครับ เพราะดันขึ้นประมาณสัก18 เมตรนะครับ ระบบนี้ ประมาณ 4-5 ระบบนะครับ น้ำขาดยังไงก็ดึงใช้ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปสอนนะครับวิธีการต่อน้ำเนี่ยระบบ 4-5 ระบบนะครับ กว่าน้ำจะหมดก็นานหน่อยนะครับเนี่ย ก็มีทั้งแอร์แวร์ 4 ตัวนะครับ น้ำเริ่มหมดแล้วครับ ถอดเลยครับ ไอ้ข้างนี้เราใช้เทปพันเกลียวพันแน่นไปแล้วไม่รั่วแล้วจะรั่วตรงนี้หน่อยเดี๋ยวใช้ทีบอลทานะครับส่วนด้านเนี้ย ต้องรื้อมาเลยครับ ไอ้นี่เดี๋ยวเวลาประกอบเราต้องทาทีบอลนะครับ นี้มาแล้วนะครับ ใช้คีมล็อกขันก่อนนะ เละเทะหมดเลยครับ ถอดออกก่อน เทปพันเกลียวเลยครับ พันประมาณสัก10 กว่ารอบนะครับ เอาเยอะๆไว้ก่อน ลองดูก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวหนุนใหม่ครับ นี่นะครับ เข้าไป อันนี้น่าจะพอได้ครับ แล้วก็หมุนฝั่งนี้ ประมาณนี้พอ มาใช้ทีบอลครับ ทำไมงั้นไม่อยู่นะครับ ทีบอลแล้วก็ทาเลยครับ เปิดจะเดิม แนบจุกก่อนนี่แบบนี้ ป้ายเลยครับ อันนี้อยู่แน่ครับ ประกอบนี่เข้าไปแบบนี้ หมุนไปแล้วครับ อีกรอบนี้ได้ครับ แบบนี้ โอเคน่าจะผ่าน นิดนึง อีกนิดนึงครับ แล้วก็ล็อกน็อตนะครับ ใส่ยากนิดนึงครับ รู้สึกว่าจะได้แล้ว ใช้ประแจขันนะครับ แจเบอร์14นะครับ ขันพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวมันจะขาด ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ตัวนี้ จะต้องเอาลูกยางนะครับ ยาง เดี๋ยวนะทา กาว เนี่ย ทากาวทีบอลนะครับ ทาไปข้างก่อนนะครับ เราใช้มือละเลงครับ นี่มันเข้าไปไม่ได้ นี่ครับ ที่รั่วที่ซึมหยุดแน่นอนครับ เสร็จแล้วเราก็ น็อตประกอบไปครับ พอตึงมือนะครับ อันนี้พอได้ละ เดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบนะครับว่า รั่วหรือไม่รั่ว เดี๋ยวสักครู่นะครับเปิดเลยครับ เราเช็ดให้แห้งก่อน เดี๋ยวจะถ่ายเอากล้องมาถ่ายดูนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ครับ ครับก่อน เดี๋ยวเอากล้องไปเปิดสวิตช์เลยครับ สักครู่นะครับถอดกล้องก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปเปิดสวิตช์ดูเลยครับ ไอ้นี้ มันเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม มีแอร์แวร์อยู่4ตัว นะครับ แล้วก็ น้ำมันขึ้นไปแท่งข้างบนนะครับ เราจะเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยครับเนี่ย ถอยใกล้นะครับ นี่ครับแท้งสูงประมาณสัก18 เมตรนะครับ เดี๋ยวไป เปิดสวิตช์ก่อนครับ เพราะสวิตช์ไม่อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้เราใช้ สวิตช์ที่ควบคุมนะครับ เป็นสั่งการออโต้นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำ แผนเนี้ย ให้ดู ไลฟ์สดค่ะ
ทำอะไร
ทำปั๊มน้ำ
อืม
เดี๋ยวเราจะดูว่ามันรั่วหรือไม่รั่วที่เราทำไป นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำรถตัดหญ้าให้ดูอีกคันหนึ่ง เยอะครับอุปกรณ์บ้านเนี้ย ตอนนี้เราดูดน้ำจากประปามานะครับ ประปามันไม่พอใช้ พม่าบุกแล้วครับ เยอะมากเลย สรุปเนี่ยตอนนี้นะครับน้ำดูดจากน้ำประปานะครับ เห็นไหม ขึ้นน้ำขึ้นแท้งอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ มาแล้ว ตอนนี้กำลังปั๊มขึ้นไปนะครับ แรงดันยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแรงดันมันหน่อยครับ แรงดันที่เราจะเพิ่มไป <laughs> พม่าบุกจริงครับ เราใช้จากโอ่งเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ โอ่งเนี่ยประมาณ9โอ่ง10โอ่งประมาณสัก 4,000 ลิตรนะครับ น้ำไม่พอใช้จริงๆครับ พม่ามันบุกประมาณนี้ประมาณสัก 40,000 กว่าคนแล้วครับ ล้อมรอบด้วยพม่านะครับ มาแล้วดูสังเกตนะครับ เห็นไหมเกเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มแล้ว เนี่ยความดันได้แล้วทีนี้เราก็ปิด ไอ้ถังสำรองเราก่อนเราให้ดึงจากน้ำประปาเลยครับ เพราะสำรองไว้เราต้องสำรองไว้ก่อน ไม่งั้นมันหมดนะครับ ทีนี้เราจะดูนะครับว่าผ่านไหม แห้งสนิทนะครับ ถ้าไม่ทำเรียบร้อยครับ โอเคน่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเต็มปุ๊บเนี่ยแกมันจะตัดอยู่ที่20 บาร์นะครับเนี่ยพอตั้งไปขนาดนี้ ไม่งั้นถ้าตั้งไม่สูงปุ๊บมันจะดันท่อตัวเนี้ย น้ำรั่วเลยเพราะแรงดันมันสูงมากใช้ปั๊ม2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ทำงานออโต้นะครับชั่วโมงหนึ่งทำ15 นาที น้ำประปาขาดมันก็ดึงขึ้น น้ำประปาไหล ทุกอย่างมันทำงานอัตโนมัติเลยครับ นี่มีทั้งเช็ควาล์ว การย้อนกลับ นะฮะ อันนี้มันต้องเขียนเป็นผังนะครับไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องเพราะมันเยอะจริงๆระบบน้ำประปาเนี่ยครับ แต่ถ้าทำแผนผังแล้วอธิบายไปก็คงจะเข้าใจนะครับ ก็บอกตอนนี้ก็คงงงปึ๊บนะครับ ระบบเยอะจริงๆครับเขาเรียกว่าระบบ4ระบบนะครับ ปั๊มน้ำแบบเนี้ย ใช้แอร์แวร์อยู่4ตัวครับ ดันถึงแน่นอนครับ นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่ สรุปแล้ว ได้ผลนะครับ น้ำไม่มีรั่วนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวคุณดูว่าพม่าเยอะไม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ข้างบ้านนะครับเนี่ยพม่าทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยพม่าทั้งเลยนะครับ หน้าบ้านนู่นโรงงาน เห็นไหม พม่าเยอะจริงๆนะครับเยอะมากๆโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบอยู่แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วว่างๆเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปหรือไม่ก็ทำวิธีแบบระบบปั๊มน้ำให้ดูกันนะครับว่าทำยังไงต่อยังไง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ